ใหม่ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ ที อาร์ ดี Sportivo หน้ายักษ์ปี สองพันสิบ สีขาว และไอเทมที่น่าเก็บไว้ใช้งาน คันนี้รถบ้านมือเดียวของห้างป้ายแดงนะคะ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับใครสนใจติดตามชมคลิปนี้ได้เลย เพราะว่าคันนี้จัดยอดไฟแนนซ์ได้สูงสุดฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาท ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องเอมมี่ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ยืนอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรี กรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้น้องเอมมี่อัปเดต Toyota Fortuner อีกหนึ่งคันในบริษัทเพชรยนต์นะคะ น่าใช้งานสุดๆเลยคันหน้านี้เลยนะ เป็น Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ ที อาร์ ดี Sportivo ขับเคลื่อนสี่ล้อ สีขาว คันนี้นะคะเป็นรถ Fortuner นะ สเปค ที อาร์ ดี แท้นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด เลขไมล์ สองแสนห้าหมื่น กิโลค่ะ คันนี้ผ่านการใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นนะคะ กับราคาตั้งขายสุดพิเศษเลยเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ได้ Toyota Fortuner รุ่นท็อปเลยนะ ในราคา Eco Car คันนี้นะคะสำหรับใครสนใจกำลังมองหาตามหาอยู่นะคะ ติดตามชมคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ก็เป็นโฉมหน้ายักษ์นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด เนาะสีขาวสวยๆเลยจ้ะพี่นะคะตัวไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวกระจังหน้าโครเมียมค่ะนะคะป้ายทะเบียน สี่ ขอไข่ทอทง หกเจ็ดสองเก้า กรุงเทพมหานคร ได้ป้ายนี้ใช้งานกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับชุดแต่งเท่ๆเลยนะ ที่แต่งจากโรงงานเลยเป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี ค่ะพี่ นะสภาพสวยงามสุดๆเลยสำหรับคันนี้สีขาวนะคะ รับประกันเรื่องโครงสร้างทั้งหมดเลยนะ ว่าไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักกับสีจมน้ำกอไม้ตัดต่อตัดแต่งนะรับประกันเรื่องโครงสร้างเลยค่ะพี่สวยงามแน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้ คันนี้นะคะก็ล้อนะเป็นล้อแม็กอลลอยของ ที อาร์ ดี นะ ที อาร์ ดี แท้เลยล้อแม็กของเขาก็จะเป็นสีเทาควันบุหรี่นะคะสภาพสวยงาม นะคะนี่เลยแม็กสภาพดีสุดๆ ไม่เคยกินถนน ไม่เคยกินฟุตบาทค่ะ นะพร้อมยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้ง สี่ เส้นเลยนะจ๊ะพี่ ยางได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะนี่ ปี ยี่สิบเอ็ด สภาพสวยงามค่ะนะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างทั้งหมดเลยนะพี่นะสำหรับใครอยู่แถวนี้นะ มาชมรถตัวจริง มาลองขับได้เลยนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ยอดสูงสุดนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยจ้ะพี่ ตัวกระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียมเนาะโครเมียมแท้เลยตัวนี้นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ที่ทางแก้มของทางตัวรถทั้งสองฝั่งเลย กระไดครึ่งข้างนะคะ เป็นกระไดสีดำนะ ก็เดี๋ยวเราเก็บงานให้ใหม่รอบคันเลยนะพี่นะ สวยงามแน่นอนจ้ะพี่ นะคะตัวนะคะที่เปิดประตูนะ มีกันรอยโครเมียม ภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ ภายในนะคะ เบาะหนังสีเบจเนาะเบาะหนังสีเบจหรือสีครีมนั่นเองค่ะพี่เบาะปรับไฟฟ้านะคะ สวยงามเนาะปีหนึ่งหนึ่งนะคะทันสมัยแน่นอนนะคะภายในออปชันภายในดีนะคะถือว่าน่าใช้งานกันเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้ค่ะพวงมาลัยนะคะหุ้มหนังสีดำเดินด้ายแดงนะคะมี multifunction ให้ค่ะพี่นะคันนี้มี cruise control ให้เรียบร้อยค่ะสำหรับ Fortuner หน้ายักษ์ปี สิบเอ็ด คันนี้นะคะคอนโซลด้านหน้าสีดำอ่าแล้วก็ตัวเครื่องเล่นนะคะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอฟ เอ็ม มีหน้าจอนะคะสามารถดู Navigator แผนที่นำทางแม่นยำได้ค่ะนะคะแล้วก็ Air Auto ค่ะ น้องคันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะเป็น โฟร์ wheel เกียร์ออโต้ค่ะ ที่พักแขนนะคะ สวยงามนะภายในร่องรอยการใช้งานหนักไม่มีเลยจ้ะพี่สำหรับใครสนใจคันนี้นะติดต่อได้เลยนะคะ สภาพสวยราคาดี ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ไมล์ใช้งานไปที่ สองแสนห้าหมื่น กิโลค่ะ ประตูฝั่งคนขับนะคะ มีลายไม้ชัดเจนเนาะลายคาร์บอน สวยงามนะคะแล้วก็กระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะ มีคนขับหนึ่งบานปรับออโต้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ พับเก็บไฟฟ้าเนาะสวยงามเลยคันนี้สำหรับใครสนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็ต่างจังหวัดออกรถได้เลยนะ ทุกจังหวัดนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศเลยนะ ทุกจังหวัดค่ะ เดี๋ยวให้ดูลายกระดูกงูก่อนจ้ะพี่ นี่ พวกลายเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้ค่ะ เดิมๆโรงงานหมดเลยนะ ประวัติชนหนักไม่มีนะพลิกคว่ำไม่มี ตัดต่อแต่งไม่มีนะคะ การันตีได้เลยนะ เรามั่นใจเรื่องคุณภาพนะคะว่าคัดเกรดทุกคันแน่นอนจ้ะพี่จ๋านะคะ เลขรถตรงกันชัดเจนหมดเลยนะใครอยู่ละแวกมีนบุรีนะคะ สามารถมาชมรถตัวจริงได้เลยนะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็เบาะแถวสองแถวสามสภาพดีนะคะนี่ให้ดูเบาะด้านในก่อนนี่สภาพดีสุดๆเลยสำหรับคันนี้นะในราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเพียงละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับใครสนใจติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยนะ รุ่นนี้นะ ที อาร์ ดี ค่อนข้างเป็น rare item เลยหายากนะคะรถสภาพสวยๆอย่างนี้เนาะด้านในเจ้าของเดิมก็ปูพรมมาให้เรียบร้อยนะคะตัวนี้นะคะ Fortuner สามจุดศูนย์ ที อาร์ ดี Sportivo ขับเคลื่อนสี่ล้อขับสี่นะคะ ปี สิบเอ็ด สีขาวสภาพสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะ จัดยอดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะคะ ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะสำหรับต่างจังหวัดออกรถได้เลยจากพี่ทุกจังหวัดนะคะ โทรหาน้องเอมมี่ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก เบอร์ในแคปชั่นด้านล่างใต้คลิปมีให้เรียบร้อย ลิงก์ไลน์มีให้เรียบร้อยค่ะพี่จ๋าสำหรับไฟท้ายคันนี้นะ ก็เป็นไฟท้ายหลอดปกตินะคะดำอ่าแดงขาวเนาะคิ้วโครเมียมค่ะ สติกเกอร์ ที อาร์ ดี Sportivo นะคะ Toyota Fortuner นะคะ Full Time นะอันนี้เป็น Full Time ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะสำหรับด้านหลังนะคะก็มีเซ็นเซอร์ท้ายให้สองจุด เนาะแล้วก็ คันนี้นะเป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี รอบคันเลยพี่ นะคะสำหรับใครสนใจคันนี้นะติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลย นะเบอร์ทิ้งไว้ให้เรียบร้อย เดี๋ยวพาชม ห้องด้านหลังเก็บสัมภาระด้านหลังกันหน่อย นี่ นี่ค่ะพี่นะคะก็น็อตไม่เคยขยับเลยนะน็อตด้านท้ายไม่เคยขยับนะคะน็อตสภาพสวยงาม นะคะก็ถือว่า เดิมๆโรงงานค่ะพี่ นะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำกับสีจมน้ำกอไม้เนาะลูกค้ามาชมรถได้เลยนะที่บริษัทมาทดลองขับมาฟังเสียงเครื่องได้เลยนะจ๊ะ นี่คันนี้นะรายละเอียดตัวรถนะ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี ที อาร์ ดี Sportivo ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะปีหนึ่งเอ็ดสีขาวนะคะ เลขตัวรถชัดเจนตัวถังชัดเจนนะคะก็คันนี้นะเป็นรถมือเดียว นะคะตอนนี้นะเจ้าของนะเป็นชื่อเพชรยนต์แล้ว นะคะก็ไมล์ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะคะประวัติอุบัติเหตุหนักไม่เคยแน่นอนนะเพราะว่ารถของเราคัดเกรดนะคะสภาพสวยงาม นะสำหรับใครสนใจคันนี้ติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยนะคะสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะก็ของตรงรุ่นเลยนะ ที อาร์ ดี สปอยเลอร์นะคะก็ สวยงาม หลังคาด้านบนนะคะสีไม่ถลอกแน่นอนนะพวกนี้เพราะว่าเราคัดเกรดรถเข้ามานะคะไม่เคยพลิกคว่ำบุบ ไม่เคยชนหนักแน่นอน นะลูกค้าสบายใจได้เลยซื้อรถกับเรานะคะซื้อรถกับเราหนึ่งได้ความสบายใจแน่นอนค่ะพี่เรากล้าการันตีเลยนะคัดเกรดรถทุกคันค่ะ นะคะล้อแม็ก ยางปียี่สิบเอ็ดทั้งสี่เส้นนะคะ คันนี้นะในราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สภาพภายในสวยทุกมุมแน่นอน นะคะแอร์สามแถวเบาะนั่งสามแถวเจ็ดที่นั่ง เนาะ พี พี วี หนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานเลยพี่เพราะว่า รุ่นนี้บอกเลยนะว่าเป็นรุ่นที่คนไทยเนี่ยนิยมกันมากๆนะคะเพราะว่าอะไรหาง่ายไม่จุกจิก นะคะ สภาพดี นะคันเกียร์ด้านในเบาะด้านนอกด้านในดีหมดเลยเอกสารทุกอย่างมีให้ตรวจสอบครบชัดเจนหมดค่ะพี่สำเนารถอะไรพวกนี้มีหมดนะสามารถทักมาขอทักไลน์มาได้เลยนะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะเรามี เอกสารทุกอย่างแสดงชัดเจนหมดค่ะ นะคะคันนี้ Toyota Fortuner นะฮะ สามจุดศูนย์ ที อาร์ ดี Sportivo สีขาวนะคะ คันนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ใครสนใจรีบเลยนะ ภาษีพรบต่อใหม่ครบเรียบร้อยค่ะ ไม่ขาดนะคะไม่เคยขาดเลยทะบงทะเบียนครบหมดเลยเล่มเช็คได้หมดค่ะ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับรถคันนี้ สำหรับคันนี้นะคะเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด สามจุดศูนย์ นะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะให้ดูสภาพเครื่องก่อนเลย นี่เครื่องใหม่มากๆ สภาพดีสุดๆนะคะแต้มสีโรงงานนะคะนี่แต้มสีโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะคะพี่จ๋าดูแต้มสีโรงงานอยู่ครบทุกจุดเลย นะสภาพสวยสภาพดีมากๆคันนี้นะคะในราคานี้เลยนะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ Toyota Fortuner เนาะ สอง อา สามจุดศูนย์ นะคะเครื่องยนต์ไม่ดังไม่ขึ้นสนิมไม่หลวม แต้มสีอยู่ครบทุกจุด เดี๋ยวให้ดูคันหน้าครับพี่ คันหน้าเดิมๆโรงงานชัดเจนนะคะนี่ ชัดเจนมากๆนะกล้องชัดพอไหมนะคะเม็ดอาร์ครอยซีล นะคะจุดสำคัญต่างๆ ของทางตัวรถที่ออกศูนย์ ชัดเจนหมดเลยครบทุกจุดค่ะพี่ แผ่นเพจโรงงานนี่ นะคะ ก็สภาพสวยงามนะคะคันนี้ภายในห้องเครื่องดีนะ ไม่ดังไม่เยิ้มไม่ขึ้นสนิมนะคะไม่สั่นสายพานโลมมิ่งนะคะเปลี่ยนทุกระยะนะคะของเหลวต่างๆ ดูแลทุกระยะค่ะ เจ้าของเดิมมือเดียวนะคะพี่ นี่ให้ดูแต้มสีโรงงาน แต้มสีโรงงานก็คืออยู่ครบทุกจุดอะนะคะให้ดูด้านในดีๆนะคะนี่เลย นี่ สภาพดีมากๆนะคะก็สวยงามนะซีลทางมะพร้าวเดิมๆน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับค่ะพี่ นะคะคันนี้ ฝากระโปรงเดิมๆโรงงานจากศูนย์นะคะสติ๊กเกอร์จากโรงงานเม็ดอาร์คพวกนี้เดิมๆโรงงานหมดเลยพี่เห็นไหมเนี่ย นะคะรอยซีลเดิมๆเม็ดอาร์คนี่เป็นไงอยู่ครบทุกจุด ไม่มีจุดหายนะคะไม่มีจุดไหนเหลือครึ่งหนึ่ง เนาะ ฝาอา ตาประทับโตโยต้าชัดเจนค่ะ นะคะสำหรับคันนี้นะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี ที อาร์ ดี Sportivo นะคะปี สิบเอ็ด สีขาว และไอเทมมีหนึ่งคัน น่าใช้งานมากๆนะคะคันนี้สภาพสวยสมบูรณ์นะคะเครื่องยนต์ดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มสูงสุดฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยพี่ นะคะ สำหรับใครนะคะที่ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะสนใจ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี ที อาร์ ดี Sportivo นะคะปี สิบเอ็ด คันนี้สีขาว ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเป็นรถบ้านมือเดียวของห้างป้ายแดงเลยนะคันนี้สามารถจัดยอดไฟแนนซ์สูงสุดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะผ่อนนานสูงสุดแปดสิบสี่งวด ค่างวดประมาณ หมื่น บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะออกรถศูนย์บาทได้เลยทุกอาชีพค่ะพี่ขอแค่ประวัติเครดิตปกติเท่านั้นนะคะลูกค้าต่างจังหวัดสามารถออกรถได้ทุกจังหวัดนะคะไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้อีสานออกตก เรามีทีมงาน Marketing Finance นะคะเซ็นเอกสารให้กับท่านถึงที่หน้าบ้านทั่วประเทศเลยค่ะนะคะก็ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะ เบอร์ทิ้งให้ด้านล่างในแคปชั่นเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลิงก์ไลน์ด้านล่างใต้คลิปคลิกเข้ามาได้เลย ขอรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมในการผ่อนทักมาได้เลยค่ะ ก็ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ